สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป IG หรือว่า instagram นะคะ คลิปนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้หรือว่า username นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทราบแล้วก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป IG คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี IG ใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของบัญชี IG ของเรานะคะ ให้เพื่อนๆมาที่แก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของการแก้ไขโปรไฟล์จะมีอยู่2ส่วนก็คือชื่อ อันนี้จะเป็นชื่อทั่วๆไปที่เราตั้งนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นชื่อผู้ใช้หรือว่า username ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเวลาที่เราล็อกอิน เราสามารถกรอก username ตรงนี้แทนพวกอีเมลหรือว่าเบอร์โทรได้ค่ะ ในส่วนตรงนี้เวลาตั้งชื่อหรือว่าเปลี่ยนชื่อถ้าเรามีการซ้ำกับคนอื่น ระบบจะไม่ให้เราเปลี่ยนหรือว่าไม่ให้เราตั้งนะคะ เพราะว่า1ชื่อผู้ใช้1คนเท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถตั้งชื่อซ้ำกับผู้ใช้คนอื่นได้ ดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆตั้งชื่อผู้ใช้หรือว่าเปลี่ยนชื่อผู้ใช้แล้ว ไปซ้ำกับคนอื่น เราก็สามารถที่จะใส่เครื่องหมายพิเศษหรือว่าพวกตัวเลขต่างๆเข้าไปเพื่อไม่ให้ซ้ำกับชื่อผู้ใช้คนอื่นนะคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ ชื่อผู้ใช้ตรงนี้ค่ะ ให้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ระบบจะบอกว่าโปรดรออีก 14 วัน คุณจึงจะเปลี่ยนชื่อผู้ใช้กลับเป็นชื่อตรงนี้ชื่อเดิมได้นะคะ ก็หมายความว่าเราเปลี่ยนชื่อ1ครั้ง ถ้าจะเปลี่ยนอีกรอบต้องรออีก 14 วันนะคะ ถึงจะเปลี่ยนได้ ก็ให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเปลี่ยนแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นสีฟ้าแล้วระบบบอกว่าชื่อผู้ใช้มีคนใช้แล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่สามารถใช้งานได้ ก็ให้เราเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกว่าระบบจะบอกว่าชื่อนี้ใช้งานได้ เนี่ยค่ะ ส่วนมากชื่อใน IG ค่ะ จะมีคนใช้กันเยอะ ก็เลยทำให้เวลาการเปลี่ยนชื่อหรือว่าตั้งชื่อค่อนข้างที่จะหาชื่อยากนะคะ เราเลยต้องหาเครื่องหมายพิเศษ มาใช้ เห็นใช่ไหมคะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้แล้ว ตรงนี้จากที่เป็นสีเทาเมื่อกี้สีจางๆค่ะ เขาก็จะเป็นสีเข้ม ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ตรงนี้ได้แล้ว เมื่อเราพอใจกับชื่อตรงนี้แล้วก็ให้เรามาคลิกถูกตรงนี้นะคะ ระบบก็จะเปลี่ยนชื่อให้เราตรงนี้ แล้วมีเครื่องหมายสีเขียวตรงนี้ ให้เพื่อนๆมาที่เครื่องหมายถูกตรงนี้อีกรอบนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ระบบก็เปลี่ยนชื่อให้เราแล้วนะคะ ชื่อผู้ใช้หรือว่า username จะอยู่ตรงนี้ คืออยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นชื่อปกติทั่วไปสามารถเปลี่ยนได้ ซ้ำกับคนอื่นได้นะคะ ที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้ก็คือตัวนี้ เท่านี้ค่ะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ หรือว่า username ให้กับบัญชี IG ของเรานะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยน username หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ